ก็ตามที่สัญญากันไว้ว่าผมจะทำประวัติของนักแสดงตั้งแต่เข้าวงการ โดยเริ่มจากคนแรกก็ต้องเป็นนางเอกที่ตอนนี้กำลังร้อนแรงสุดๆ อย่างจ้าวลู่ซือที่ใครหลายๆคนยกให้เธอนั้นคือเจ๊เจ้าจอมแก่นที่ไม่ว่าเรื่องไหนก็ต้องมีอาหารล่อเธอ เฮ้ยไม่ใช่สิ ต้องเรียกว่ามีอาหารให้เธอกิน ถ้าหากว่านางเอกในดวงใจของคุณคือจ้าวลู่ซือแล้วก็ก็อย่าลืมกดถูกใจให้ช่องเราด้วยนะครับที่เป็นนางเอกสายโกะเล่นซีรีส์ที่ถนัดมากที่สุดก็คือสาย comedy ขวัญใจใครหลายๆคนที่บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเหมาะกับเธอที่สุดด้วย character ที่เธอเป็นคนน่ารักก็เลยคว้าใจหลายๆคนได้ไม่ยากกับผลงานการแสดงของเธอที่เรียกได้ว่าเธอเล่นเรื่องไหนก็ต้องเรียกเสียงหัวเราะรอยยิ้มจากเราได้เสมอโดยข้อมูลพื้นฐานที่เราควรรู้ก็คือวันเกิดของเธอเธอเกิดเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ปัจจุบันก็อายุ ยี่สิบสี่ ปี บ้านเกิดของเธอเกิดที่เซินตูมณฑลเฉสวนสัญชาติจีนราศีพิจิตรส่วนสูงโดยประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า จบจากมหาวิทยาลัยหมิงเต้าที่ไต้หวันและมีกลุ่มแฟนคลับที่ชื่อว่าเคอลู่ลี่ รอยยิ้มที่น่ารักแก้มที่น่าหยิกพร้อมทำให้เราเขินอายยิ้มได้ตลอดเวลาก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงครั้งแรกในปี สองพันสิบหก โดยเข้ารายการคัดเลือก Super Girl จากนั้นเธอก็ได้เป็นพิธีกรรายการวาไรตี้ในปี สองพันสิบเจ็ด เธอก็เริ่มเดบิวต์เป็นนักแสดงแต่โดยความฝันของเธอแล้วอยากจะเป็นนักร้องและด้วยบ้านของเธอค่อนข้างที่จะมีฐานะก็เลยสนับสนุนเธอทุกวิถีทางที่จะเป็นไปได้ถึงแม้ว่าจะเข้าวงการได้ไม่กี่ปีแต่กลับมีผลงานมากมายด้วยความนิยมของเธอเมื่อความฝันการที่จะเป็นนักร้องไม่สำเร็จก้าวเข้าสู่วงการนักแสดงอย่างเต็มตัวและเธอก็ได้รับโอกาสนั้นในปี สองพันสิบแปด กับบทบาทสมทบตัวประกอบในภาพยนตร์เรื่อง City of the Rock ด้วยการรับบทเป็นนางพยาบาลและหลังจากนั้นก็ได้รับบทสมทบอีกมากมายคราวนี้ก็มาเป็นซีรีส์กันบ้างมากถึงสองเรื่องด้วยกันอย่าง Untouchable Lover และ Cinderella Chef นั่นเองจึงเป็นจุดเริ่มต้นให้เธอถูกพูดถึงในวงกว้างและถามถึงเธอเป็นจำนวนมากความยอดนิยมของเธอเริ่มพุ่งขึ้นเรื่อยๆจนไม่นานก็มารับบทเป็นนางเอกเรื่องแรกและผลงานที่ผมจำติดตาและทำให้ผมรู้จักเธอเป็นเรื่องแรกนั้นก็คือฮ่องเต้ที่รักที่ทุกวันนี้ก็ยังมีคนดูอยู่ใครเห็นใครก็ว่านี่มันนางเอกที่เล่นได้น่ารักและกวนไม่มีใครเทียบได้ด้วยการแสดงที่อาจจะตรงกับบุคลิกของเธอและบทที่เอื้อให้เธอมันจึงทำให้เธอเล่นได้อย่างสมบทบาทโดยเธอตอนนี้ก็เป็นนางเอกดังที่กวาดรางวัลการแสดงมาแล้วมากมายและประกบกับดารานักแสดงชายที่มีชื่อเสียงแนวหน้าของวงการและยังเคยเป็นนางเอกภาพยนตร์ที่ประกบคู่กับสวีคายมาแล้วและรู้ไหมครับว่าก่อนที่เธอจะโด่งดังขนาดนี้เธอก็เคยเป็นเน็ตไอดอลมาก่อนและเธอก็ไม่ได้เก่งเรื่องการแสดงหรือร้องเพลงมาตั้งแต่แรกแต่เกิดจากการฝึกฝนเป็นเวลานานและบวกกับบทที่เธอรับนั้นตรงกับ character ของเธอจึงทำให้เธอแสดงได้อย่างแนบเนียนสมบทบาทและความน่ารักของเธอยิ่งโด่งดังขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ไม่หยุดพัฒนาเมื่อเธอก็มีความสามารถในการทำธุรกิจที่เป็นร้านขนมหวานที่เปิดภายใต้ชื่อว่า Rosy Willy โดยมีจุดเด่นเป็นขนมคาเนเล่ด้วยเหตุนี้เองแฟนคลับของเธอจึงเอาไปตั้งชื่อกลุ่มเป็นเคอรูรี่ที่มีความหมายว่าขนมคาเนเล่ นอกจากนี้เธอยังเล่นยิมนาสติกยิงธนูเครื่องเล่นดนตรีของจีนอย่างกู้เจิงได้อีกด้วยเรียกได้ว่ามีความสามารถครบทุกรูปแบบและโดยส่วนใหญ่ผลงานของเธอจะเป็นเกี่ยวกับซีรีส์ผมจะขอยกตัวอย่างซีรีส์ที่ทำชื่อเสียงให้เธอมากที่สุดโดยเรื่องแรกที่เรารู้กันอยู่ก็คือฮ่องเต้ที่รักเป็นผลงานเปิดตัวนางเอกอย่างเต็มตัวของเธอเป็นซีรีส์ที่ทำให้ทุกคนรู้จักเธออย่างเต็มตัวที่รับบทเป็นลั่วเฟยเฟยนักศึกษาแพทย์ที่ทะลุข้ามมิติไปยังโลกอดีตซีรีส์บอกเล่าเรื่องราวของลั่วเฟยเฟยคนในโลกปัจจุบันแพทย์ฝึกหัดที่อยู่ดีๆเธอก็เข้าไปอยู่ในโลกอดีตโดยไม่รู้ตัวแล้วเธอก็ไปตกหลุมรักกับฮ่องเต้พอกลับมายังโลกปัจจุบันฮ่องเต้คนนั้นก็กลายเป็นไอดอลชื่อดังถ้าผมจำไม่ผิดมันน่าจะมีสองภาคและทำให้ผมชอบมากที่สุดก็คือภาคไทยที่ใส่อารมณ์เข้าไปภาคเสียงได้ตลกนั่นจึงเป็นผลงานเรื่องแรกที่ทำให้ผมรู้จักกับเธอเป็นเรื่องราวการขายขำตกหลุมรักแนว comedy ถึงผมจะบอกว่ามีสองภาคแต่ว่าเนื้อหาปะติดปะต่อกันได้อย่างลงตัวเรื่องนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากครับเข้าไปดูพร้อมยิ้มสนุกกับมันก็เพียงพอแล้วใครเป็นสาย comedy รักความสนุกผ่อนคลายก็ไม่ควรพลาดเรื่องนี้ที่ออกอากาศครั้งแรกในปี สองพันสิบแปด เรื่องที่สอง I Hear You นี่อาจจะเป็นภาพยนตร์เรื่องเดียวที่ผมยกมาเพราะว่าเรื่องนี้เธอเด่นที่สุดแล้วรับบทบาทเป็นเป้ยเอ้อตูที่เป็นคนเกิดในครอบครัวธรรมดาแต่พ่อแม่ของเธอนั้นต้องการให้เธอแต่งงานกับคนรวยๆและเธอไปเข้าร่วมรายการวาไรตี้หาคู่จึงเป็นจุดเริ่มต้นให้พบกับพระเอกส่วนเรื่องที่สามเรื่องนี้ผมย้อนกลับไปดูเมื่อไม่นานมานี้เองเพราะว่าเหมือนจะพลาดตอนที่มันออกอากาศไปกับบุปผาวสันต์จันทราศาสตร์ฤดูในปี สองพันสิบเก้า กับแนวย้อนยุคที่มาจากอนาคตใน หนึ่งร้อย ปีข้างหน้ากับคนที่เป็นอมตะผู้คนจึงล้นหลามและสามารถสร้างทุกสิ่งทุกอย่างโดยผ่านโปรแกรมเทคโนโลยี วี อาร์ เพื่อเข้าสู่โลกเสมือนจริงโดยจ้าวลู่ซือก็รับบทเป็นชุนฮวาประกบคู่กับหลี่หงอีที่พระเอกเป็นสายร้ายแต่บอกเลยว่าเรื่องนี้หวานรักโรแมนติกดราม่านิดๆไม่นิดละเยอะหน่อยถ้าช่วงท้ายแต่โรแมนติกแอคชั่น comedy เรียกได้ว่าจัดเต็มอีกเรื่องก็คือลิขิตรัก สามพัน ปีที่เป็นแนวซีรีส์ย้อนยุคบอกเล่าเรื่องราวของฟู่จิวินที่หลงรักชินชวนมาเป็นเวลาหลายพันปีบอกเลยครับว่าเรื่องนี้ถ้าใครที่พลาดต้องกลับไปดูด่วนถึงแม้จะได้นางเอกอย่างจ้าวลู่ซือที่เป็นสาย comedy แต่เรื่องนี้ก็แอบดราม่าตอนสุดท้ายที่หักมุมแต่ผมจะไม่บอกไปมากกว่านี้ไม่เช่นนั้นมันจะหนุกไม่สนุกเอาเรื่องที่ห้าก็คือศิษย์สาวป่วนสำนักเรื่องนี้ก็ไม่นานมานี้เองในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่จ้าวลู่ซือก็ยังรับบทเป็นเด็กสาวสายโก๊ะเหมือนเดิมที่เธอนั้นเข้าไปสมัครเป็นลูกศิษย์ของสำนักการศึกษากัวจือเจียงและเป็นศิษย์สาวคนแรกเพื่อทำตามความฝันของพี่ชายจึงไปพบกับเยี่ยนหวินจืออาจารย์ของเธอและแอบคบกันในสถาบันการศึกษาเรื่องต่อมาก็คือข้านี่แหละองค์หญิงสามเรื่องนี้บอกไว้เลยครับว่าภาคไทยดีที่สุดแล้วถึงแม้ว่าซับก็สนุกเหมือนกัน แต่ถ้าพากย์ไทยจะได้อรรถรสมากกว่า ทั้งที่มีไม่กี่เรื่องนักที่จะสามารถพากย์เสียงได้เข้ากับหน้าตาและนิสัยของเธอได้มากที่สุด โดยเรื่องนี้นะครับ เธอเป็นนักเขียนข้ามทะลุมิติไปในหนังสือที่เธอเขียน เธอซึ่งเป็นนักเขียนรู้บทละครของตัวละครเป็นอย่างดี และกำลังเข้าช่วงสำคัญ และเธอเองก็ได้เข้ามาและรับบทเป็นตัวร้ายแย่งชิงสามีของพี่สาวที่เป็นนางเอก แต่นางเอกของเราไม่อยากให้ตัวละครตาย เพราะว่านั่นหมายถึงเธอก็ตายด้วย เรื่องนี้เธอก็ต้องทำ quest ให้สำเร็จแล้วก็กลับไปอย่างโลกปัจจุบันของเธอ นี่ก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่สนุกมากๆเรื่องหนึ่งของจ้าวลู่ซือ เรื่องต่อมากับสะดุดรัก marketing ที่นานๆทีจะเป็นแนวยุคใหม่ ที่เธอเป็นคุณหนูตกอับชีวิตต้องลำบาก และมาพบกับคุณชายสายเนียบ ความรักของทั้งสองคนจะเป็นเช่นไรก็ต้องไปติดตามชม ฉากโรแมนติกเรื่องนี้ก็ถือว่าเยอะระดับหนึ่ง แต่ความ comedy นั้นมากกว่า และผลงานที่ผมบอกเลยว่า นี่คือบทละครที่เธอได้รับมาได้ตรงข้ามกับตัวเธอมากที่สุดแล้ว ที่เล่นเป็นองค์หญิงกับสติหารฉางเกอเรื่องนี้นะครับ เธอเนี่ยไม่ได้เล่นเป็นตัวหลักถึงแม้ว่าจะเป็นคู่รอง แต่ว่าก็มีจุดเด่นไม่แพ้กัน ผมบอกไว้เลยครับว่าเรื่องนี้เป็นบทบาทที่ตรงข้ามกับตัวเธอมากที่สุดแล้ว เพราะว่าไม่ได้เป็นสาย comedy แต่เป็นสายดราม่าทางการเมืองมากกว่า ซึ่งผมว่ามันไม่ใช่จุดเด่นของเธอ แต่ใช่ว่าเธอจะเล่นไม่ได้นะครับ ก็ถือว่าเล่นได้ดี แต่เราจะชินตากับบทบาทสาย comedy ของเธอมากกว่า ที่รับบทเป็นองค์หญิงตกอับน่าสงสาร ในยุคปัจจุบันนะครับ ก็ยังมีซีรีส์ที่กำลัง on air อยู่ อย่างเทียบท้าปัตตภีหรือล่าสุดอย่างดาราจากรักลำนำใจ ที่ผมว่าดูซับอีกอารมณ์หนึ่ง เหมือนจะเป็นดราม่าแต่พอมาดูพากย์ไทยเท่านั้นแหละ นี่เป็นแนวตลก comedy อย่างเต็มตัวไปเลย ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปหลังดูของซีรีส์เรื่องดาราจากรักลำนำใจ ก็ไปหาดูในช่องได้นะครับ แน่นอนว่าพูดข้อดีของเธอมาเยอะแล้ว มันก็ต้องมีคนที่รักและแอนตี้เธอเป็นเรื่องธรรมดา แต่ผมจะไม่ขอพูดส่วนนั้นให้มากครับ เรามาสนุกกับผลงานของเธอดีกว่า ถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe กดกระดิ่ง แจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากเราสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ